You ever, you ever get,
ในวันนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทอดพระเนตรการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง จี ไอ Blues และมีพระราชปฏิสันถานกับนักแสดงนำของเรื่องคือเอลวิส เพรสลีย์และจูเลียต โปรซี โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เล่าถึงช่วงที่เอลวิสไปเป็นทหารประจำการที่ประเทศเยอรมนีและถ่ายทำหลังจากที่เขากลับจากเกณฑ์ทหารแล้ว ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังโรงถ่ายภาพยนตร์เดซี่ลูซึ่งกำลังถ่ายภาพยนตร์เรื่อง The Fact of Life มีศิลปินชั้นแนวหน้าอย่างบ๊อบโฮปและลูซี่บอลเป็นดารานำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานของที่ระลึกแก่นักแสดงและชาวอเมริกันที่มารับเสด็จด้วย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรบริเวณต่างๆของโรงถ่ายภาพยนตร์ซึ่งขณะนั้นมีการถ่ายทำภาพยนตร์โทรทัศน์ที่เป็นที่นิยมมากที่สุดเรื่องหนึ่งของอเมริกาเรื่อง Have Gun Will Travel นำแสดงโดยริชาร์ดบูน นอกจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานหนังตะลุงแก่สมาคมภาพยนตร์แห่งสหรัฐอเมริกานับเป็นของที่ระลึกที่เป็นตัวแทนแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างทั้งสองประเทศ วันนั้นเหล่านักแสดงฮอลลีวูดตลอดจนชาวอเมริกันที่มีโอกาสรับเสด็จต่างประทับใจในพระจริยวัตรของทั้งสองพระองค์เป็นอย่างมาก